มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิก Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันเจ็ด ครับ วันนี้ลงที่ช่องของเราเป็นสีดำสวยๆจากโรงงาน ราคาตัดสดเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ รถจอดอยู่บางบัวทอง ใครสนใจคันนี้ต้องรีบแล้วนะครับ จะวิดีโอคอลดูรถก่อนก็ได้ครับ หรือจองมาก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญใครอยู่ใกล้ก็นัดหมายมาดูรถมาทดลองขับกันเลยทีเดียวครับ มีทีมงานคอยดูแลทั้งก่อนการขายและหลังการขายให้โดยเฉพาะ สนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า รถสภาพสวยๆพรีเมียมแบบนี้ในราคาย่อมเยา พิเศษสุดในตลาดออนไลน์แล้วครับตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ดูแลหลังการขายรับประกันเครื่องยนต์ให้เรียบร้อย สนใจด่วนๆครับเพื่อนๆสมาชิกครับ รับรองไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้ รีบมานะครับ ใครหาแคมรี่สีดำอยู่ คันนี้ สองจุดศูนย์ จี รอท่านอยู่นะครับ